อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้เรามาเรียนรู้หะดีษบทหนึ่ง ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายให้เราเข้าใจในเรื่องของ บุคคลที่ล้มละลายในวันอาคิเราะห์ในโลกหน้าบุคคลที่บุคคลที่ล้มละลายที่แท้จริงเนี่ยคือใคร ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ถามบรรดาซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่ง ถามว่าอะตัดรูนะมันอัลมุฟลิส พวกคุณรู้หรือไม่ว่าใครคือบุคคลที่ล้มละลายบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้ตอบนะอัลมุฟลิสุฟีนะมันลาดารฮะมะละฮูวะลามะตาอุ คือบุคคลที่ล้มละลายล้มละลายในหมู่พวกเราเนี่ยคือคนที่ไม่มีเงินและก็ไม่มีทรัพย์สิน ท่านนบีก็ได้ตอบอีก อีกว่าอินนัลมุฟลิสมินอุมมะตีมัยยะติ Yama ลกิยามะฮ์บิศอลาตินวะซิยามินวะซะกาตินวะยะติกัดชะตะมะฮาซาวะกซฟฮาซาวะอักลิมาละฮาซาวะซะฟะกะดัมฮาซาวะฎรบฮาซา ฟะยุอตอฮาซามินฮะซะนาติฮิวะฮาซามินฮะซะนาติฮิฟะอินฟะนิยัตฮะซะนาตุฮุกับลอันยุกฎิยะมาอะลัยฮิ อุคิดะมินขะตายาฮุมฟะตุริฮัตอะลัยฮิซุมมะตุริฮะฟินนา รอวะฮุมุสลิมนบีตอบว่าแท้จริง บุคคลที่ล้มละลายในประชาชาติของฉันเนี่ยคือคนที่ฟื้นขึ้นมาในวันอาคิเราะห์ในโลกหน้าฟื้นขึ้นมาด้วย ผลบุญของ ของการละหมาดผลบุญของ การถือศีลอดมีผลบุญของการจ่ายซะกาต คือ ทำอามัลซอเลห์นะครับ แต่เขานำไปด้วยวะยะติฮาดะชัตวะยะติกัดชะตะมะฮาดะเขาเคยว่าร้ายคนอื่น เขาเคยว่าร้ายคนนี้เขาเคยกล่าวร้ายใส่ร้ายคนนี้แล้วก็เขาเคย กิน เงินทรัพย์สินของคนอื่นของคนนี้นะนบีบอกวะซะฟะกัดดะมะฮาดะและก็เคยนองเลือดเคยฆ่ากันเคยฆ่าคนนู้นคนนี้ นะวะดรบะฮาดะเคยทุบตีตะเลาะทุบตีคนนู้นคนนี้นะฟะยุตอฮาดะมินฮะซะนาตีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เอาความดีของเขาเนี่ยไปให้บุคคลนี้ นะวะฮาดะมินฮะซะนาตีนี่คือความดีนะของคนที่เคยอาธรรมของคุณเนี่ยอัลลอฮ์ให้กับคนนู้นคนนี้เอาความดีของเขาไปเอาความดีของคนเนี้ยไปให้กับคนที่เขาเคยอาธรรมในโลกดุนยาในวันนั้น ฟะอินฟะนิยัตฮะซะนาตุฮุ กับลาอันยุกดียะมาอะลัยฮิ เมื่อความดีของเขาเนี่ยหมดเสียก่อน หมดเสียก่อนที่จะชดใช้กับความผิดที่เขาเคยอาธรรมคนอื่นในโลกดุนยา อุคิดะมินขะตายาฮุมฟะตุริฮัตอะลัยฮิอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเอา ความผิดเอาบาปของบุคคลอื่นของบุคคลที่เขาเคยกล่าวร้ายของบุคคลที่เขาเคยว่าร้ายเคยกินทรัพย์สินของเขาใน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 โลกดุนยาวันนั้นน่ะมาให้กับบุคคลนี้ ไปโยนใส่เขาในเมื่อความดีของเขาเนี่ยไม่เพียงพอที่จะชดใช้อัลลอฮ์ก็จะเอาบาปของคนอื่นที่เขาเคยว่าร้ายมาให้กับเขา และก็เขาสุดท้ายแล้วเขาก็จะต้องแบกรับ ความผิดแบกรับบาปของคนอื่นและก็สุดท้ายก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะโยนเขาลงไปในนรก เพื่อนเพื่อนที่รักครับ นี่คือบุคคลที่ล้มละลายที่แท้จริงในโลกหน้า ความดีของเขาจะต้องแจกจ่ายคนอื่นเพื่อเป็นการชดใช้ความผิดที่เขาเคยก่อไว้ เมื่อความดีเมื่อความดีผลบุญของเขาไม่เพียงพอที่จะชดใช้แล้วเขาก็จะต้องแบกรับความผิดรับบาปของคนอื่นมาแทนสุดท้ายก็จะต้องลงไปในนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หะดีษนี้นะครับท่านนบีได้ตักเตือนได้ตักเตือนเรานะครับว่า หากเรามี ค้างคา มีเรื่องอะไร นะที่ผิดกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยให้เรารีบๆไป ชดรีบๆไปขอโทษ ขอขมานะครับเพื่อที่จะไม่มีอะไรที่ค้างคาในโลกหน้า มิฉะนั้นแล้ว นะจะเป็นดังเหตุการณ์ดังเรื่องที่ท่านนบีได้สอนได้บอกนะในเรื่องของบุคคลที่ล้มละลาย เราไม่อยากจะล้มละลายในโลกอาคิเราะห์ ละลายในโลกล้มละลายในโลกดุนยาเรามีโอกาสที่จะแก้ไขมีโอกาสที่จะฟื้นคืน กิจการของเราได้แต่ในโลกอาคิเราะห์ไม่มี ไม่มีอีกแล้วไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว ฉะนั้น นะครับเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้แก่เรานะครับ ตักเตือนเรานะครับให้เรานั้นมีความตระหนักนะในความผิดที่เราเคยก่อไว้ในโลกดุนยาความผิดที่เกี่ยวกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะให้เราไปเคลียร์นะครับผมก็เช่นกันก็จะต้องเคลียร์เหมือนกันเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่กระทำผิดเหล่านั้น นะครับคนหนึ่งที่บาปที่มีบาปกับเพื่อนมนุษย์ฉะนั้นผมก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำเหมือนกันวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์